Everyone, stand back.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปอวดกาชา ที่เอาให้ได้ดูแล้วก็จะต้องเกิดความหมั่นไส้ก็เพราะว่าผมนั้นเป็นสายฟรีที่มักจะโชคดีไม่ได้หลุดเลยบ่อยๆนะครับซึ่งหลักฐานก็คือตัวละครที่มากหน้าหลายตาในไอดีของผมนั่นเองครับสายสะสมตัวละครแต่ไม่เน้นอาวุธอย่างผมนั้นชอบมากเลยแหละครับถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ผมนั้นเป็น main เซียวตัวจริงเลยละครับและแน่นอนว่าในไอดีของผมมีเซียวเป็นตัวหลักตัวพยุงไอดีเลยละครับแต่ว่าผมนั้นก็ไม่ได้ตัดใจในการจะกดอาวุธประจำตัวของเซียวถึงแม้ว่าจะเป็นลูกรักลูกหวงก็ตามที ทั้งนี้ก็เพราะว่าผมนั้นเป็นสายสะสมตัวละครตัวจริงที่ไม่เน้นอาวุธประจำตัวนะครับจนวันนี้ที่ผมได้เห็นนาเวียหญิงสาวธาตุหินมีลูกกระสุนเป็นอาวุธก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า damage ของเธอนั้นร้ายแรงจริงๆครับนี่ขนาดยังไม่ได้ฟาร์ม artifact ชุดใหม่ให้ใช้อาวุธ4ดาวกากแถมยังอัพตัวละครแค่ 80 80 ยังไม่ได้อัพเต็มถึงเลเวล90เลยด้วยซ้ำนะครับเพียงแค่นี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วครับที่จะกดอาวุธประจำตัวมาให้เธอใส่ก็ได้แต่หวังว่าสายฟรีอย่างผมโชคจะเข้าข้างบ้างนะครับเพื่อนๆก็ลองดู damage ของน้องที่ยังไม่ได้ฟาร์ม artifact แล้วก็ยังไม่ได้ใส่อาวุธประจำตัวดูสิครับเห็นแค่นี้จิตใจก็ต้องหวั่นไหวเป็นธรรมดาละครับเพราะฉะนั้นสายฟรีอย่างผมก็ต้องสนองตัณหาตัวเองด้วยการไปแลกลูกแก้วมาให้ไวให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอาไปกดกาชาในตู้อาวุธประจำตัวครับ มาลองดูนะครับว่าสายฟรีอย่างผมกดตู้อาวุธครั้งแรกจะเป็นยังไงคลิปนี้จะได้ขิงเพื่อนๆหรือว่าจะโดนซ้ำเติมมาดูกันเลยครับกับ10 roll แรกและครั้งแรกในตู้อาวุธเริ่ม10 roll แรกแสงก็แปลกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเรายังมีลูกแก้วอีกนิดหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นต้องไปขอหาแลกก่อนนะครับ แลกเสร็จแล้วก็ไปดู roll ที่20กันเลยครับ ถึง roll ที่20แล้วคราวนี้เริ่มเสียดายแล้วนะครับเนี่ย แต่ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วเอาอีกสัก10 roll จะเป็นอะไรไปครับแต่ก็อย่างที่บอกกันนะครับต้องไปหาแลกก่อนนะ หาแลกได้แล้ว roll ที่30ก็มาสิครับ และครั้งนี้โชคก็เข้าข้างครับเรียกว่าเป็นอาวุธประจำตัวครั้งแรกของผมที่ได้เลยละครับก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไร30 roll เองครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้มีหลักฐานมาให้ดูด้วยนะครับว่า30 roll จริงๆ แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมกับอาวุธประจำตัวของน้องนาเวียผมก็ต้องย้อนกลับไปให้เพื่อนได้ดู damage ของน้องตอนที่ยังไม่ใส่อาวุธประจำตัวตอนที่ยังไม่ได้ใส่อาวุธประจำตัวน้องมีอัตราคริอยู่ที่ 59.8 ความแรงคริอยู่ที่ 149.5 แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 1,460 ครับแต่พอใส่อาวุธประจำตัวของน้องไปแล้วแม้ความแรงคริของน้องจะอยู่เท่าเดิมแต่ทั้งอัตราคริและพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยละครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปฟาร์ม artifact ชุดใหม่มาให้น้องถึงกาชาจะไม่เกลือแต่มาลองดูกันไหมครับว่า artifact จะเกลือหรือเปล่า แต่ท้ายสุดสุดท้ายนี้ผมก็ยังยืนคำเดิมนะครับว่าผมเป็นเมนเซียว ลูกรักคนดีคนเดิมถึงแม้จะขาสั้นไปหน่อยก็ตาม ไม่เปลี่ยนใจไปไหนหรอกนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับเผื่อถ้าหากครั้งหน้ามีอะไรสนุกๆมาให้ชมกันอีก ก็จะได้ไม่พลาดกันไปไงครับสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ